นี่เนาะพี่น้องเนาะเมนูมื้อนี้ สิเฮ็ดเมนูกินพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังแหน่
เมนูมื้อนี้ลาบหมา
อันนี้สิเป็นกุ้งนะพี่น้อง กุ้งกุ้งเขาแช่แข็ง <laughs> แล้วก็มีเนื้อพร้อมพี่น้องนี่เด้ เนื้อ มาเฮ็ดกับข้าวกินอยู่ห้องพี่สาวเนาะ เดี๋ยวตอนนี้สลาก็ไปเฮ็ดก่อนพี่น้องเอ้ย
แล้วก็นอนแล้วกูกินนี่กูล้มนี่รับนี่แล้วนะกู มึงว่ามึงทำได้ไหมเหมือนกูกินอยู่นี่กูเหยียดมันนี่กูหลับ ว่าอยู่
เอาแล้วหิวเลยพอดีเลยเที่ยง พอดีเที่ยงเที่ยงเลย
คืออะไร
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยลงมือเลยเด้อ ทำหอยแครงคือละของหมัก โอ้ยหอยแครง คำเอาบุเอาอันนั้นเด้ไอ้แม่บุถ้วยแบ่งเอาอีก
ฮะ
แบ่งเอาแจ่ว
อืม
แบ่งเอาแจ่ว ได้ขายอยู่บ่ละเมื่อคืน
จะบดจงลูกค้าเนี่ย
ฮะ
ไอ้แล้วก็เอา ของลายเนี่ยมาคืน
มันจะได้ขายอยู่บ่
ขายหน้าร้านบ่เป็นไรดอกขายแต่ จงเคยขาประจำ
บ้าแต่ว่าเขาบริขาย บริขายได้หนาร้านเมื่อคืนนี่ก็สองสุด สองสุดสามสุดนี่แหละหน้าร้าน
จะหมดของ ของพี่รอแม่นบ่ ไอ้หมดบ่
เออ หมด
หมดจะเพิ่มอยู่แล้วเพราะว่ามันเหลือแค่สองร้อยโล โอ้นี่สามสีแดงมันสามร้อยโลข่อยว่าสิบ่ให้สั่งนะ
อืม
เออนี่อันนี้ชุกเลยสิลูก
อันนี้มันสองร้อยโลเอง
นี่นะของบริขาย
เติมเอา โอ้คันลูกค้าบ่อยู่มันก็บ่เจออันนี้ลูกค้าอยู่สองมื้อ เป็นของเป็นตันมันกลัวบ่น่าไป มันมัดน้ำมันยังสิเอาปลาเข้าไปตันหาตันโอ
แบ่งเอาบ่แจวนะโช
บ่
ยืดเบิ่งบ่ล่ะ อ๋อมันมันบ่ฮ้อนจ้ะ
อืม บ้าอันถ้วยก้นหด
หืม
ก้นถ้วยหด
ถ้าปุ่นก็ไปรู้ว่าซื้อ เบิ่งฉันไม่ได้กินข้าวดอก
พี่ดำมาแตะไปไปกินแล้วเพิ่น
อืม เราไปไปไปเราอยากได้เบียร์นะเราจะ ไปทำถาไปนู่นนี่นั่น
พ่อใหญ่นี่กินกินบ่แม่นสิว่ากินคือเฮาได้น้อยกินล้วนๆอืม
บ่กินผักบ่
ก็กินคือกันดีครับก็กิน ของ
นี่ อันนี้คำใหญ่ๆแบบนี้แซ่บ
ฝากเมื่อให้เขาว่าจะสิฝากอะไร นานฮอด
หมอจะบ่ได้เด้งขึ้นจำมันเจ้าก็น่าหอนเนี่ย
อืมอืมอืม เอาเตาลง
อืม
มันจะมึงเทบัดสองมันอ่ะ
อืม เอ้ยเนาะ อืม
เอาถ้วยน้อยมาทำจิ้มนะ
เอามา
อยู่ร้านเจกับทินนั่นแล้ว
อ๋อส่วนน้อยบ่ได้มี
นี่แหละถ้วยน้อยนะ
จะที่ร้านไปกุ้ง
อืม
ร้านเจกับทินบ่
นี่หยัง
กุ้งเลยนะ
บ่เนาะ
กุ้งร้านเจกับทินมันสด มัน แซ่บกว่ากันกันซื้อร้านเนาะ มันราคาถูกกว่าของเราเป็น
ที่บ่แม่นบ่ข้างๆบ่จัก
แล้วโดดไถโดดเนี่ยโดด
ตัวใหญ่ๆกุ้ง
เจกฐินตายตั้งนานแล้วมันจะเจกฐินนี่แหละ
เออว่าร้านร้านไหนร้านพี่น้อง
พี่น้องกับคันผู้ฮู้จักเราจังลดให้ ก็ไปซื้อน้ำ เอื้อยอาหารแล้วลดให้ หลานเรา อีพลอยมันก็บ่ได้มาเลยเด้อ อืมเหม็นว่ากุ้งน้อย มันฟิตในตู้เย็น
มันโดด
อืม กินไม่ได้เลยมัน กินได้แต่ตัวใหญ่ตัวเล็กมันกินไม่ได้นะเหม็น
ไม่ได้บักน้อยวะไม่ได้บักน้อยวะ
อ้าว ทำไมนอนเหรอ
นอนละ
อืม
เขานอนอยู่ควรเขาผู้ไปทางนอก
โอ้ บอกอาบเลย
ซื้อมาอย่างว่าโพดโพอีเลย
แล้ว
อืม
ไปใช้ในขาบมาเดี๋ยว ได้หน้าตาเลยกายแต่วันหนึ่ง
ไปได้ บอกบอกว่าคูมูลไปได้สบาย
หมูมีหมูมี
บ่มี
เออร้านหาหมูมี มีแต่หกโมง
มีหกโมง
เออ
หาโมงบ่มี
เออ
มันจะหกโมง
เอาให้หน่อยน้ำจิ้ม เจ้าหาละลายไว้ อีเดือตัวใหญ่นะฮะ
แช่ไว้เป็น
คือบุปิดอันนี้เบิ่งเนี่ย
ครึ่ง
กุ้งใหญ่ บ่ได้แล้วบ่เนี่ยจักสิซื้อหยังกิน
อืม
คนจิรอแล้วจ้ะ
เฮ้ยอยากคนที่รอว่าลงกรุงเทพ
บ่มีแล้วยามนี้ คนจิรอ
ว่ากรุงเทพมันจิรอมันบ่สดมีแต่ตัวตายนะ
จิรอบ่มีแล้วยามนี้นะไอ้ไม่เอ้ยมันหมดแล้วมันยามแล้วมันตายหมดแล้ว
มันห่อนนะบน
อืมฮะมันผดละ
มันผด
ปวดก็จะผดละ
เจอหน่อย เนี่ย เอาที่เอาเทลงนี่บ่เอาได้เอากระเตาะอันนั้นมันเสอะใส่ กับปลากับปุ่นนี่
ปลาขาวทองสิ ต้มมาม่าคุยกับปี กินกูว่ามาม่าใส่เศษหมูฮะ ผักแล้ว
ทำไมมาอยู่บ่ฮอดนั่น สามเดือน ตุ้ย
อืม
กินหน่อยกูอยากให้มึงเห็น
ตุ้ย
มาอำลังเอา
กินเกินมนุษย์มานามึงอยู่ว่าอย่างไร
อันนี้ไปสื่อจะขนมกู
อยู่จากสามปีนี่เก่ง
แต่ขามข้างไป
นี่แหละนี่
เมื่อเลย
หาหากะ อันนี้ยังว่า อันนั้นหากะจอยบางเมื่ออยู่บ้านบ่กี่เดือนเอง ว่าจอยเมื่ออยู่บ้านปีกว่าว่าจอยกลับมาอืดขึ้นกว่าเก่าอีก
อืมมายังบ่ฮอดสามเดือนตุ้ยละ
เออ แนวนี้
น่าน่าจะมาอยู่บ้านเดียวก็นาของอยู่บ้าน
หืม
บ่อาหารการกินก็บ่ค่อยมีปานใดกินกบกินเขียด
อืม อันนี้กินอยู่เลย
บ่ค่อยมีนั่น
พอบ่ทำนี่
ไป
ฮะ
เอาดีมันมันแปะขึ้น
พอเมื่อหลัดเอาสลาว่าสิมาช่วงโควิด เขาหาเมื่อขึ้นแต่ของไปบ่ได้ จนได้เมื่อดำนาแฮะพยศนั่นได้ เรือก็จนไผแล่นในคลองเอาขึ้นไว้เบิด
อืม
คันติดต่อทางส่งเมฆได้ข่อยมาแต่พุ่นแล้วย่างเอาเด้น่ะบ่ได้ขี่เรือ อืม เมื่อไถนาจนจ่อยเถอะ
มันเฮ็ดนา
การได้ไหมห่างจากหน้าเป็นสิบกว่าปีเนาะมาเจอ
ก็ยังบ่ได้ลืมก็ยังเฮ็ดได้คือเก่า
อะไร
ยังดำนายังแข่งกันก็ยังบ่แพ้เฮาผู้บ่ได้ดำจักเทื่อนชาวหลาแห่งคักเยอะเว้ย เขาเออเล่อยู่ทางหลังหมดแล้ว
เออก็เนี่ยตัวดำบักห่างๆ
เอ้าไวเห็นได้ช่วยก็เห็นเลย
แบบไปเกี่ยวแบบเกี่ยวแลนเลย
กระต่ายแลนเห็นหำบ่
อืม จากตัวแม่ตะพูแล้ว
ดำ พัดเออเล่ก็บ่มาบ่ลงก็บ่มาดำสองคนกับสาวหลาเมื่อยมันมาสไลด์ให้ค่อยเพิ่นก็น้องมันบ่มามันบ่ให้เออ บ่ค่อยเฮ็ดเพิ่นก็บ่ได้กินข้าวคือเหล้าก็มากรุงเทพเลยมันสไลด์ให้ค่อยดำนาเมื่อยเออ พอพอเมื่อยก็นั่งพักแล้วเจ็บเอวเนาะเออดำตั้งแต่หกโมงเช้าเฮ้ยจนเที่ยง ใส่กันอยู่หน้าในแล้ว
บ่แม่นในนะกลาง
หน้ากลางบ่
อืม ไอ้กบชิยาม
เพิ่นบ่ให้เขาเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งว่ามันเมื่อยกับเช้าเมื่อยนอนแดดก็แดด
อืม
จนตีนอันตีนเหยียบเงาเจ้าของก็ยังบ่ยาอยู่เออ เที่ยงเลย
เอ้ยบ่เขากันเลยเกี่ยวสมคบอยู่ไหน
อืมก็ยังบ่เข้า ไปกินข้าวเข้าก็สมสมมัน มาว่าบ่เข้า
แม่คนบ่มัก บ่ดำจิ้มเมื่อวานนี่เป็นซีฟู้ดบ่ใหม่
อืม เจียวยังไงกิน
แกกุ้งเลย
เออนี่ใครเนี่ย
<coughs> สุกี้จ้า
เออมาตึงเอาถ้วยไหมนะมานะขอถ้วย
เอาถ้วยเพิ่นหน่อยๆ ถ้วย
กินกินยังไง
ก็น้อยเอ้า
ถ้วยกูมีแต่ใบน้อยๆ
ใบละสิบบาทน้อยๆตัวน้อยๆเป็นนั่นเนาะ
<laughs> ใหญ่ก็สิบบาทน้อยก็สิบบาทก็ซื้อแม่มันใหญ่ๆโลดหั่นเด้มันก็คุ้มกว่ากันด้วย จังไดก็สิบคือกัน มันก็จะบ่ได้เปรียบ
ตอนเมื่อ ช่วงนั้นว่ากันสิบ่ได้เฮ็ดนาช่วงนั้นหากันอยู่ฮู้ว่าอยู่เฮ็ดนากันสิ เฮ็ดสวนเฮ็ดอันนั้นตั้งแต่เดือนห้ามาแล้วเออ พอได้เก็บกินมักตอกมักแตงก็ต้องนำนากะ
มันกระทันหันโพด อุ้ย
ไปปลูกหมูยังไงกินอ่ะ อืมให้ต้องให้
อืมก็ได้แล้วแต่เขาไปปลูกแค่วางไผ่ใหม่ก็ไผ่ก็ยังได้กิน
พอยังไม่บ่ได้เงินปลูกได้กินซื่อๆมังโมเพิ่น
อืม เอาไป
พากันเฮ็ดฮอดกลางคืนชุบน้ำกอก
ชื่อมันกอก
ไปโหด
อืม
กอกหม้อมัน
น้ำกอกอยู่หน้าเด็กกลางคืนมาลูกนอนแล้วก็โปมน้ำกอกฮดเอาเมีย มันคือว่าข่อยได้เงิน สามสี่ แสนนี่แหละ อันตัวหาสิบคม มันคือว่าข่อย
หาแต่เวียให้เจ้าเนาะกลางคืนก็บ่ได้นอนหาบน้ำเพิ่นไปปลูกพุดบักทั่วเพิ่น
พิษกันอยู่คมือ
จะได้พิษกันหมดแล้วเพิ่นน่ะปลูกเป็นผู้ปลูกขอโทษนะเป็นผู้หอยกับอิวกอกจนสิตายเนาะอิวกอกมือละสามผู้อิว
ปลูก
ลูกอ่ะน่ะก็ตื่นน่ะก็ตื่น
อืม ไปปลูกจำป่าป่าแล้วได้ขึ้นตะคาด
มันก็บ่ไกล มันก็มันก็บ่ไกลแล้วจากเถียงไกลๆ
มื้อใดเดือนแจ้งก็ลงไปโปมน้ำกลางคืนไว้
อืม
ไฟโซลาร์เซลล์ส่องลงไปแต่เที่ยงไปแล้ว อีมีนาก็จนได้ตื่นจนได้ตื่นเนี่ย บางคำน้อยก็ตื่น
ป้าจะไว้นำละความดีจ้ะ
เขาจนบ่ย้านผีแล้วแถวเขาเมื่ออาจสว่างบ่ถีบเนาะโซกันแย่แย่
อืมทุกคน มันได้เสียงข่อยแล้วบ่ทีม
เขาจนบ่เข้าบ้านนำกัน
ดึกดื่นจะขึ้นกระดากัน กูไปอยู่หันน้อยสี่เทียงมึงคิดเบิ้งบ่เข้าบ้านบ่อยว่ากูบ่อยู่นี่บ่มีใครอยู่จักคนเลย
อุ่น เขาก็อุ่นนะไม่เขาก็ได้
นะดึกดื่นจะขึ้นกระดากันอยู่เพ่งเพ่งอ่ะ
อืม
อ๋อมักถั่วคือบ่ไปพุ่นน้อย
มีบ่
ยาลวกคือบ่ถอดไฟอะ
อืม
หมดแล้วบ่ถอนไหม
อิหยัง
อันไฟยาลวกคือบ่ถอด
อืม ตอนไหนเฮ้ย
ถอนแล้วก็ออกเลย
ไฟมันอยู่ไหน
จำ กินจำกินเมามันเลยพี่น้อง
กินไฟชิมหายได้เลยนี่
กินอย่างเดียวเลยบอกว่าอย่างไรได้กินอย่างเดียวหิวเลยกินอย่างเดียว
อืม
แกะกุ้งพี่น้อง
อ่ะกินโล
นี่กุ้ง โตโตโตเลย เอาพี่เฒ่าอันนี้ขี้ข้านจะได้แกะกุ้งนะ อยากกินแต่บอกขี้ข้านแกะ
เนี่ยจุ่มเนาะ น้ำจิ้มอันนี้เอาน้ำจิ้มสุกี้นี่เทลงไปก็แซ่บ
อืม เออ มันแซ่บกว่า
เอาเตาทองเอาไปพุ่นหน่อย
เดี๋ยว
ปากไปเฮ็ดงาน บ่ได้ขอได้เท่าเขาเฮ็ดบ่ใช่คุยอย่างนั้นเฮ้ย
ปีแรกเฮ็ดเฮ็ดนาบ่ได้ข้าวนะเฮ้ย
บ่แม่นเฮาเฮ็ดพวกเพิ่นเฮ็ด
ปีแรก เออเฮ็ด
อ๋อเฮาลงเมื่อเพิ่นเฮ็ดเด้
ไม่ใช่เฮาลงเมื่อเขาตกกล้าปีนี้เฮาเฮ็ดเอง
ตกอะ อืมเดี๋ยวเฮ็ดเองเลยเขาใช้คุยกันหน่อยเดียวเฮาคุมเดียว
ปีนี้เฮ็ดเอง
ใช้ข้าวบ่ถึกหน้าใช้ข้าวถึกหน้าได้เป็นร้อยข้าว
พอคนมันก็ดีปีนี้
บ่ฮ้อนนะ
ร้อยไปเขาชิป
ร้อยกระสอบบ้านเฮายังร้อยกระสอบน้อย
อืม
อืม
ร้อยกระสอบอยู่พุ่นน่ะเจ้าคิดเบิ่งกระสอบใหญ่กระสอบน้ำตาลใหญ่อะ
กระสอบปาน อืม
จบข้าวใหญ่แล้วเนาะ
สอบปาน
อืม
อืม
คิดเบิ่งปีนี้ได้ร้อยหกสิบสอบ
อืม
ร้อยหกสิบสอบใหญ่อะน้อยมึงมาเท่าไหร่
มันสองสอบห้ามันจึงช้ำสอบหนึ่งเขา
เออ ถ้าเบิ่งก็บ่ไปหาอีมีนากูเครียดโลด
ไปแล้วก็เขาก็ทำมีเวลาแก้มาทันแล้วเบียร์
เขายังไม่เรียกเรียกบอก
มึงบ่ไปหาลูกข้อยนำนี่ข้อยเครียดโลด
มันนะ แล้วก็เพ่ของมัน มันมากลายอย่าง
โอ้เผื่อเจ้าที่แล้วมัน
มันในลงไปลงแล้วมันสิไป มันเที่ยมัน
ป้าอันอยู่ใช้จะไปอัน
ดอกแก้ว
เห็นยังคายยังอยู่
นั่งรถไฟไป
อืม
จักบาทเลย
สองร้อยบาทไปนะเดี๋ยวไทย
อืม
โอ้
รถไฟก็เรื่องก็เรื่องก็เรื่องเนี่ย
ก็บ่สองร้อยบ่นั่นรถไฟ
อ๋อไอ้ซาแก้ว
มันไฟใต้ดินได้
งั้นนั่งรถทัวร์ยังสองร้อยห้าสิบหนึ่ง
บ้ารถตู้กะ เขาทำร้อย
เอาไปต่อบัตรไปกลับสองร้อยห้าสิบ ก็ครับร้อยสามห้าบาท
อ๋อ
มันไปต่อจากแก้ว รถตู้รถทัวร์
ไปต่อบัสมันฮอดแต่จันทบุรีเนี่ย
บ่แต่ก่อนเขาไปเองเขานั่งรถ
คือกัน
อยู่สวนลุมมาไปสระแก้ว
กะแล้วไป
อืมสองร้อยห้าสิบ
มันไกลกว่าหัน อันนี้มัน
จำกัน
มันไปลงอยู่สถานีอัน อันนั้นผู้ใด อีอีหยังก็ว่า อีหยังน้อ
มัน